สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล น่าจะหัวกอยนะคะ FC แล้วก็นะคะ ปลาหวานนะคะ ไปให้แม่พี่นกเนาะนะคะ ซื้อมานะคะ จากวันที่ไปสกลนครมานะคะ ไป เอานะคะ พี่โถไม่ต้องตาม แล้วจะไปถามแม่ว่า หัวกอยเนี่ย มันอยู่เต็มหลังบ้านเราเลย เราจะกินมันไหมนะคะ อุ้ย เอา นี่ไป นี่นะ จะไปหาแม่พี่นกกัน เอาหัวกอยไปให้แม่พี่นกดูนะคะ FC ร้อนมากนะคะ ใครทำก็เจอ มันขึ้นเต็มหลังบ้านเราเลย แม่อยู่บ่ พ่อ แม่ไปไส ฮะ หลังบ้านบ่ พ่อ แม่ทำอะไรหลังบ้าน
พันหวาย
ไปพันหวาย นี่ แม่ พ่อ หนูจะบอกให้ เต็มหลังบ้านเราเลย หนูจะมาถามว่ามันกินได้บ่ นี่ เดี๋ยวไปหาแม่ เอาอันนี้มาให้พ่อ ปลาหวานมาทอด อ่ะ เดี๋ยวต้องบอกวิธีการทอดให้แม่พี่นก อันนี้ปลาหวานเด้อพ่อ ทอดน้ำมันอ่อนๆ เด้อ มันสิไหม้เด้อ นี่ พ่อ มันได้ไอ้นี่มาเนี่ย เต็มหลังบ้านเราเลยเนี่ยพ่อ ปงเต็มหลังบ้านเราเลยนี่ กอยแม่นบ่ นี่ กินได้บ่ เนี่ย ได้หนูจะขุดอีก มีตั้งหลาย
มันไม่ใช่กอยหรอวะ
นี่เขาบอกว่ามันคือกอยได้พ่อ
กอยมันลำ อันนี้มันเป็นหนาม
เหรอ ไม่ใช่กอยบ่ เขาบอกว่ากอยเนี่ย เดี๋ยวจะไปให้แม่ดูเนี่ย อันเนี้ย
ให้แม่ดู
นี่มันเป็นหนามเนี่ยพ่อนี่ นี่ ลำเป็นหนามเด้ นี่หนู
บ่ กอย
กอยบ่ เออ เนี่ย เต็มอยู่หลังบ้านเราเลยเนี่ย เดี๋ยวไปให้แม่ จะไปขุดเอามาให้ทำ ไป บอกแม่เด้อ เอาไฟอ่อนๆ เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน ก้อย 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 แม่ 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 อยู่ไสล่ะนี่ อยู่ไสล่ะพ่อ แม่ แม่จ้า ตัดหวายผู้ใด นี่ อะไรนะ เอา เขาไม่ได้ชวนเราจะไปได้ไงล่ะแม่ เออเขาไม่มาชวนเราเราจะไปนี่แม่ หนูเอาปลาหวานมาให้แม่อยู่หน้าบ้านเด้อ เห็นแล้วให้พ่อไว้ ไหนล่ะแม่อยู่ตรงไหนนี่
จะขึ้นแล้ว
ไหนล่ะ นี่แม่แม่จะหวายไปทำหยัง แม่จะหวายไปทำหยังแก
เห็นว่าหนูนาชอบหวายเนาะ
อ๋อ
แม่ก็เลยสับให้เนาะ
อ๋อสับหวายให้หนูนาเออ
แค่นี้แหละ
นี่
อะไรนะ
นี่ เต็มหลังบ้านเราเลยกอย
ขุดมันทำไมเอาไว้กินเนาะ
ก็เอาไว้กินนะสิก็ขุดมาให้ดูว่ามันคือกอย
ก็อย่าไปขุดมันอีกนะ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้กินเนาะเพราะว่าเดือน8เดือน9 ชาว
แล้วตอนนี้มันยังกินไม่ได้บ่
เอาเขาก็ไม่ทำเนาะเพราะว่าให้หัวมันตึงกว่านี้อีกเพราะว่า
ให้หัวมันตึงกว่านี้อีกบ่
ฝนตกเพราะว่าแม่ก็เห็นแล้วที่แม่ไปวาน
ก็หนู
เรือแม่ก็เต็มหมด
เหรอไม่หนูเห็นมันอยู่ในหนูไปเก็บดอกกระเจียวแต่ดอกกระเจียว
อ่ะได้ไหม
ดอกกระเจียวยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ปงเท่าไหร่เลย
เห็นไหมแม่ออฟก็ไปนะแม่เอาหวายแล้วก็ขึ้นบ้านเพราะว่ามันร้อน
เออ เออ เออไปเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีทอดปลาหวานให้แม่ หนูซื้อ
ใส่น้ำบ่อลูกแม่น่ะ
อีหยังล่ะ
เอาน้ำใส่บ่อลูก
งั้นมันก็เอามันไว้เนี่ยเนาะให้มันปงไว้บ้านแม่เนี่ยเนาะ
ก็แล้วแม่จะปลูกเนาะ
เออเอาไว้ให้แม่ปลูก
แม่เพราะว่าทางหลังบ้านแม่ก็มี
อ่ะ แม่ตัดหางมันออกก่อนมันยาวๆ
ตัดทำไมกลัวมันจะตายเนาะ
หนู โอ้ตายอยู่บ่ล่ะ
ตายเนาะกลัวอย่าไปเกิดขุดมันนะหน้าแรงนะ
อ๋ออันนี้ทำให้หนูนา
ทำให้หนูนาเพราะว่าหนูนาชอบเนาะ
อืม อืม
อยู่ตรงบ้านนัดแต่แม่ก็ไปแกงแล้วก็ไปส่งให้เนาะ
อืมใช่เอาให้นาไปนามีคนทำให้ อืม
อ่ะหนูนาทำไม่เป็นหรือเปล่า
ว่าเป็นหรอกแม่
แท็กซี่ ดิ
อืมนั่นแหละ
เป็นไหม
ไม่เป็นทั้งนั้นเลยแม่
ผ้าก็ไม่เข้าอ๋อไม่เป็นแล้วก็ทำกินไม่ได้แม่ก็
อืม เขามีแม่บ้านอยู่เดี๋ยวแม่บ้านเขาก็ทำให้กินเอง
เขามีอยู่บ่
ใช่มีแม่บ้านอยู่
แค่นี้ก็ฝน
ใช่ อ่ะ
เห็นไหมผักหวานแม่ก็เหี่ยวแล้วเหี่ยวก็ช่างมัน
เออผักหวานก็ขึ้นได้แล้ว
แม่ไม่ได้ทำอะไร
อืม นี่
แม่เข้าไปดูที่ดู
นี่อยากกินหวายก็มีหวายอยากกินดอกกระเจียวก็มีดอกกระเจียวมันเพิ่งปงแค่ดอกสองดอกเองแม่
เออต่อไปมันก็เยอะ
เออ ใช่หลังบ้านเราอะไรจะเยอะ
ขึ้นไปตรงนี้ก็มีนะ
ฮะ
ตรงสวนยางนี่ก็เยอะ
เหรอตรงสวนยางนี่ก็เยอะ
ตรงบ้านเรามัน เยอะแต่ไฟมันไม่
ปลาหวานน่ะแม่ต้องทำน้ำมันให้มันร้อนๆ แล้วก็แม่ก็ เอาไฟให้มันอ่อนที่สุด
ไฟอ่อนที่สุดนะ
ใช่ เอาไฟอ่อนๆเด้
พริกแม่ก็จะ
แล้วก็ทอดไป
นัด
ฮะ
พริกแม่ก็จะทำศูนย์โคแข่งกับนัดนะ
นะ แม่ <laughs>
ไปดูสิ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูจะไปเก็บผักมาให้แม่ผักหนูแซ่บบ่
นะ นี่
ฮะ
เพราะว่า
ไอ้ต้นมะพร้าวนี่เมื่อไหร่มันจะออกลูกเนี่ย
แม่จะทำกับ ไม่รู้ดิ แม่ก็วาน อ้าวอะไรนะติดก้นมัน
ยัง
หนามอันนี้มันเจ็บนั่น
น้ำยังแม่
ดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้
นี่ โหแม่ก็จะเกิดแล้วเนาะแม่ก็แข่งกับนัดเห็นนัดว่า
เออ
นัดทำเนาะนี่
เออ
มันจะเกิดแล้วนี่ของแม่นี่
ไหนล่ะ เห็นบ่
หอมที่แม่หา2 อาทิตย์นะมันจะเกิดแล้วนี่
เออดีเฮ้ยแม่เกิด
ของแม่เกิด
แม่ต้องทำร่องยาวๆแบบบ้านหนูบ้านที่หนู
แม่ทำไม่เป็นเนาะ
เออเดี๋ยวให้พี่เหี่ยวมาทำให้เดี๋ยวเอาไอ้ต้นนี้ให้มันหมดก่อน
ผักอีตู่แม่ก็จะ
เออไผ่ตูหนูก็ขึ้นแล้วนะแม่
ถางผัก
ถั่วฝักยาวขึ้นมา1 ฝัก2 ฝักแล้วเด้อ
แม่ก็จะ
มันเลื้อยแล้วเด้อถั่วฝักยาวจะได้กินแล้วเด้อ
แข่งกับนัด
เออจะแข่งกับหนูว่าทีเธอหนูไม่ต้องการแข่งกับใครแม่หนู
แม่จะแข่งกับนัดเนาะ
บอต้องแข่ง
แม่แข่งเนาะ
บอ หนูบ่ต้องแข่งกับหนูหรอกนะ
นี่เพราะว่าแม่จะแข่งเพราะว่านัดว่านัดทำสวนแล้วก็แม่ก็
เออ นี่
ไม่ว่าทำสวนแม่ก็จะแข่ง
ไม่แม่หนูทำจริงๆเดี๋ยวหนูจะมาทำหลังบ้านยายคือให้คนอื่นได้กินเห็นปะหนูผักล่องหนึ่งแม่เมื่อวานนี้ก็ให้ป้าพาไปนะแบ่งให้เขาเด้
แต่แม่น่ะของแม่น่ะแม่เอาให้
เออ
คุณป้านะ
เออ
เพราะว่าแกไม่มีอะไรกินก็เขาก็เอาไปลวกกินเนาะ
ใช่นั่นแหละให้ป้าพา ใช่
ตอนเย็นเพราะว่าฝนตก
ไปเดี๋ยวหนูตัดมาให้ใหม่เดี๋ยวไปให้ป้าใหม่
ไม่เอาป้าก็
มันเยอะ มันเยอะแม่
แม่ก็จะแข่งนัดเหมือนกันเนาะ
เออ เออเดี๋ยวไปแกง
เพราะว่า
ใส่หมูก็อร่อย
แล้วเขาก็แกงใช่ไหมนี่แม่ก็ดูผักมะระของแม่มันจะเกิดตรงนี้เนาะ
ไหนแม่มาละ
แม่ก็รออยู่มันยังไม่เกิดเนาะ แม่รอตรงนี้แหละเพราะว่าแม่ทำ
นี่แม่มีตรงนี้นะแม่ให้พี่เหี่ยวเนาะ
แม่
ให้พี่เหี่ยวทำร่องยาวๆนะตรงนี้แม่แล้วแม่นี่แม่ปลูกคะน้าคะน้ามันขึ้นง่าย
แม่ไม่ปลูกเพราะว่าแม่จะ
แม่จะทำอะไร
ดูผักมะระแม่จะเกิดมาเองเนาะเพราะว่ามันมี
มะระขี้นกบ่
มะระใหญ่เนาะ
อ้าวแล้วไหนล่ะต้นมันอะ
มันยังไม่เกิดฝนตกมันจะเกิดเองแล้วมาดูเองนะนัด
เอ อ 8 นาทีแล้วเออเดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนได้ FC ด้วย8 นาทีแล้วนะเออนะเอาของมาให้แม่เอากอยมาให้แม่สวัสดีครับ
เพราะว่ามันจะเกิดเองเนาะ
แม่แน่ใจแล้วแม่เอาทำไอ้นั่นไว้ให้พี่นกจับกบจับเขียด
จับกบจับเขียด
ถามมันหรือยังนุ่นน่ะ <laughs> นางนะ
มันไปทุกปี
ฮะ
ลูกไปทุกปีเนาะ
เออเดี๋ยวปีนี้หนูจะไปด้วยเนี่ยหนู
เพราะว่า จะไปทุกปีลูกน่ะ แต่เวลาฝนตกแม่ก็ คิดถึงลูกก็แม่ก็มานั่งอยู่นี่แหละเพราะว่าลูกยังไม่กลับฝนตกเนาะ
เนาะอ๋อพี่นกไปคนเดียวเนี่ย
แม่ก็คิดถึงลูก ไปคนเดียวไปเอาหมู
พี่ นกไปหาที่ไหนกบเขียดเนี่ย
ไปหาอยู่ที่สวนยาง
สวนยางมีด้วยบ่อเราอะ
มีเยอะ
เหรอ มันแอ่งน้ำตรงไหนแม่
แม่เองมันก็มีอยู่ครอบแถวสวนยางอยู่ตรงนี้
บ่
แถวทุ่งนามันก็ร้องกันไปหมดเนาะ
บ่โอ
แต่ลูก้ก็เอาอันนี้ไปจับฟ้าร้องตึ้งตึ้งแม่ก็คิดถึงลูกก็
เออ เออ
ออกมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ
บ่เป็นอย่างดอกเดี๋ยวปีเนี้ยพี่นกมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงพี่นกเดี๋ยวมีพี่เพชรไปด้วย นก
เอาอันนี้แหละ
เอาพี่เพชรไปด้วยนะพี่เพชรมันชอบเหลือเกิน
ได้ยินบอกเขาเอาอันนี้ก็มันร้องก็ตักเอาแล้วก็เอามาถ้าเอามือจับมันจับไม่ได้นะ
ฮะ มันไวได้แม่
มันไวเอาอันนี้แล้วไปจับ
เออ แหมเมื่อคืนเขาไปพ่อเขาไปชั่วโมงหนึ่งเขาได้มาสองตัวเขานั่งภูมิใจใหญ่เลยพ่อ
ไอ้เหี่ยวมีเยอะเนาะ
<laughs> ตายเหี่ยวเยอะพ่อขำ
แม่ก็ถ้ามืดฝนแม่ก็ทำไว้ให้เนาะ
อืม
เพราะว่าฝนตกวันไหนลูกก็จะเอานี้ไป
ใช่
ไปจับกบจับเขียดเนาะ
อืม